ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้ทำซาเล้งนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมา ดูรายละเอียดต่างๆ ความสูง ความกว้าง ความยาว การวาง อาร์มว่าใช้ความยาว ความสั้น ความยาวเท่าไหร่นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากรู้เอาไปใช้ต่อยอดในชีวิตประจำวันเอาไป ทำเองสำหรับคนที่งบน้อย อ่าเดี๋ยวก็จะมาวัดให้ดูกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ความยาวก่อนนะครับ จากฝั่งนู้นครับ ความยาวของตัวรถ อยู่ที่ประมาณ เมตรสิบนะครับ
เราอยู่นั่นแหละเอาหมวกกับไม่จ้ามาให้ผมเร็ว
อ่าฝั่งนี้ก็ เท่ากันนะครับ ส่วนความกว้าง ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ ผมใช้ประมาณ แปดสิบเอ็ดครึ่งนะครับ จาก จากนู่นมานี่ แปดสิบเอ็ดครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แปดสิบเอ็ด ส่วน ความสูง ความสูงของ ซาเล้งนะครับ ความสูงจากด้านล่างมาด้านบนประมาณ ห้าสิบเก้าครึ่งนะครับ ประมาณห้าสิบเก้าครึ่ง ส่วนที่ต่อ ต่อจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ผมต่อประมาณ ความยาวประมาณ สามสิบเอ็ดนะครับ จากตรงนี้ มาตรงนี้สามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ ความยาวจาก ตรงนู้นมา ถึง ไอตัววาง โชคนะครับ ประมาณ ห้าสิบหกนะครับนะครับ นะครับตั้งแต่ จุดที่ผมชี้นะครับเนี่ยตรงนี้ มาถึงตรงนี้ มาถึงตรงนี้นะครับเนี่ย ประมาณห้าสิบหกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สำหรับใส่ล้อนะครับ ฝั่งนี้อยู่ฝั่งซ้าย อันนี้ เชื่อมใส่น็อตก็ประมาณ ไอใช้เหล็กหนาประมาณ หกมิลนะครับ สองข้างเลย ครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ตามมาเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ